สวัสดีครับ ชื่อเอนะครับ สุพจน์ ก็ภรรยา
สวัสดีค่ะชื่อปูนะคะเพ็ญประภาค่ะ
ครับก็อยากจะเป็นพยานถึง พระพรในครอบครัวที่ตลอด1ปีที่ผ่านมานะครับว่าพระเจ้าทำอะไรบ้างนะครับ ก็จริงๆอ่ะมันมีหลายเรื่อง แต่ว่า มันมีเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกัน ในช่วง ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะฮะที่ อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับ คือผม รู้จักพระเจ้ามาประมาณ เข้าปีที่30นะฮะก็ได้เห็นว่าพระเจ้าทำงานผ่านชีวิตหลายๆเรื่องทั้งเรื่องที่เราอาจจะมองเห็นว่าดีหรือไม่ดี แต่ว่าพระเจ้าเปลี่ยนให้เป็นสิ่งดีได้เสมอ นะครับ อย่างช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือในครอบครัวเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ ขอไม่พูดตรงนี้แล้วกันนะฮะว่า มันกระทบกับการเปลี่ยนแปลงในครอบครัวก็คือต้องพาแม่แล้วก็หลานย้ายเข้ามาอยู่ในกรุงเทพแล้วก็ให้หลานเข้ามาเรียนในกรุงเทพและตรงจุดนั้นน่ะ ก็ทำให้แม่ได้มีโอกาสมารู้จักพระเจ้า และสิ่งที่ ทำให้แม่มีประสบการณ์กับพระเจ้าแล้วแม่ตื่นเต้นมากก็คือในช่วงเดือนที่ผ่านมาก็คือ น้าซึ่งป่วย นะครับ น้าป่วยเป็น เกี่ยวกับโรคปอดนะครับแล้วก็เป็น ป่วยมาประมาณ2 ปี 3 ปีแล้ว แล้วก็ช่วงหนึ่งที่ผมไปเยี่ยมน้าเนี่ย ก็ได้อธิษฐานนำรับเชื่อแล้วก็เป็นพยานให้กับน้าหนุนใจแล้วก็ในเดือนที่ผ่านมาเนี่ย น้า อาการแบบทรุดหนักแล้วก็ ถึงกับว่า น้องๆลูกพี่ลูกน้องเนี่ยนะฮะก็พา คือให้เข้าโรงพยาบาลเลยฉุกเฉินคือเรียกรถพยาบาลมารับที่บ้านเลยนะครับก็คือไม่ได้สติมาหลายวันเลยคือร่วมสัปดาห์ แล้วก็ เป็นเหตุให้แม่เนี่ยรู้สึกว่าเขา เนื่องจากเขาผูกพันกันมากเขาก็เลยแบบให้ในกลุ่มของเขาเนี่ยอธิษฐานเผื่อ แล้วก็พยายามจะ ให้เราเนี่ยพาไปเยี่ยมให้ได้ ประมาณนั้นน่ะ ก็พอดีว่ามันเป็นช่วงที่ผมกับปูเนี่ยต้องกลับไปเยี่ยมแม่ปูที่โคราชนะครับก็เลยคิดว่าเป็นจังหวะนี้แล้วกันที่จะพาแม่ไปเยี่ยมนะครับก็เลยให้ พาแม่ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลแล้วก็ ไปหนุนใจไปอธิษฐานเผื่อซึ่งปรากฏว่า สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือพอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยน้าซึ่งป่วยอยู่เนี่ย กลับได้สติ รู้สึกตัวแล้วก็ พูดได้บ้างนะครับ คือจากการอธิษฐานแค่ข้ามคืนนะครับ ก็ได้เห็นถึงสิ่งอัศจรรย์ที่พระเจ้าทำในตรงนั้นแล้วก็พวกเราก็เลยอธิษฐานเผื่อณตรงนั้นอีกนะครับแล้วก็ก่อนที่จะเดินทางต่อไปที่ บ้านของแม่ปูนะครับ ต่อจากนี้ก็ให้ปูเป็นพยานต่อแล้วกัน
ขออนุญาตเล่าต่อก็คือว่าคือจริงๆแล้วอ่ะ plan เราก็คือเราจะไปหาแม่ปูที่โคราชนะคะแต่ว่าพอดีเนื่องจากน้าป่วยก็เลยแม่ก็เลยพาแม่พี่เอไปเยี่ยมก่อนไปเยี่ยมคุณน้าเนี่ยที่สระบุรีซึ่งเป็นทางผ่านพอดีแล้วเราก็ได้มีโอกาสไปอธิษฐานวางมือเผื่อคุณน้านะคะซึ่งจากตอนที่เราไปเนี่ยอาการท่านก็แบบว่าไม่มีแรงพูดไม่ค่อยได้หายใจไม่ได้ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วก็เหนื่อยหอบมากอะไรเงี้ย แล้วก็พอหลังจากเราอธิษฐานวางมือเสร็จเราก็ได้เดินทางต่อไปที่นครราชสีมาไปเยี่ยมแม่ปูนะคะแล้วก็คือตอนเย็นเนี่ยปูขอบคุณพระเจ้าอย่างหนึ่งคือว่าแม่ปูครอบครัวปูยังไม่ได้มารู้จักพระเจ้ายังไม่ได้มาเชื่อนะคะแต่สิ่งที่พระเจ้าทำก็คือว่าแม่พี่เอเนี่ยเขามาเป็นผู้เชื่อใหม่ใช่ไหมคะเขาเพิ่งมาเชื่อไม่นานแล้วก็ แล้วเขาก็ตอนแรกเขาก็ไม่กล้าอธิษฐานจะอธิษฐานได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็หนุนใจแล้วเราก็บอกว่าแล้วเราก็นำเขาอธิษฐานก่อนแล้วก็บอกแม่ว่าแม่สามารถอธิษฐานเผื่อคุณน้าได้ให้แม่อธิษฐานวางมือทุกวันเลยแล้วก็ตอนเย็นวันที่เราไปนครราชสีมาค่ะแม่ก็โทรมาพอดีว่าเนื่องจากว่าเรากำลังเดินทางอยู่ในรถพาแม่ปูไปกินข้าวนะคะแล้วก็ พอดีเปิดบลูทูธไว้แล้วก็รับสายทางจากในรถนะคะแล้วก็ทีนี้ ก็ได้ยินกันทั้งรถนะคะก็คือคุณแม่ก็ เล่าด้วยความตื่นเต้นแม่พี่เอก็เล่าด้วยความตื่นเต้นว่าเนี่ยน้าเนี่ยสามารถที่จะลุกขึ้นมาทานอาหารได้แล้วนะสามารถพูดได้เพียงแค่จากช่วงเช้าลงมาถึงช่วงเย็นแค่นั้นเองครึ่งวันนะคะก็สามารถที่จะฟื้นตัวได้เร็วมากคือขอบคุณพระเจ้าแล้วที่สำคัญคือแม่เล่าแบบตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบแกมีประสบการณ์แล้วที่สำคัญแกเล่าให้แม่ปูฟังด้วยเพราะว่าอยู่ในรถคันเดียวกัน <laughs> ก็ถือว่าเป็นพระพรคือจริงๆแล้วก็ได้ประกาศแม่ตัวเองหลายครั้งแต่แม่ก็ยังไม่ได้เปิดใจนะคะแต่ก็ปูเชื่อว่าพระเจ้ามีแผนการสำหรับทุกๆคนแล้วก็มีเวลาสำหรับแต่ละคนที่เป็นเวลาที่เหมาะสมอาจจะแม่ครอบครัวของเราอาจจะมาเชื่อผ่านใครสักคนหนึ่งหรือคำพยานของใครก็ได้ก็ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเหตุการณ์นี้ที่เชื่อว่าเป็นการเคลื่อนของพระเจ้าเข้ามาอยู่เหนือครอบครัวของเราไม่เพียงแต่เราสองคนนะคะค่ะ
ก็เชื่อว่าทุกเหตุการณ์ที่ดูเหมือนว่าร้ายนะครับแต่ว่าพระเจ้าสามารถพลิกให้เป็นสิ่งที่ดีได้เสมอเป็นพระพรให้กับเราได้เสมอ เราสามารถพูดได้เลยว่าคือตลอดช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือ สามารถพูดได้เลยว่าพระเจ้าทำในสิ่งนี้จริงๆนะครับแล้วก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับ อย่าเมื่อยล้าในการทำดี ทำต่อไปครับอธิษฐานเผื่อครอบครัวต่อไป อธิษฐานเผื่อแล้วก็เป็นพยานแอบเขานะครับและเชื่อว่าพระเจ้าจะทำ นะครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ
ขอบคุณค่ะ